ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลลาวเลยนะคะ เพราะว่ามีคนไทยค่ะ เข้าไปทำงานรับเหมาอยู่ในสปป.ลาว แล้วก็ได้เดินทางไปซื้อของอุปกรณ์ก่อสร้างที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าประเด็นนี้ก็กลับเกิดขึ้น เพราะว่าร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยเขาคิดเป็นเงินบาทค่ะ แล้วก็ไม่รับเป็นเงินกีบ ซึ่งตอนแรกนะคะคนไทยที่ไปซื้อของเนี่ยก็ได้มีการอัดคลิปเอาไว้ ถามว่าราคาเท่าไหร่ คนขายที่ลาวก็คิดราคามาค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าเออราคาที่คิดมาเนี่ยเป็นบาทหรือว่าเป็นกีบ คนขายที่ลาวนะบอกว่าคิดราคาเป็นบาท ซึ่งตรงนี้นะคะหลายคนในสื่อโซเชียลพอเห็นคลิปนี้แล้วก็ตกใจมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลาวก็ได้มีการออกแคมเปญ save เงินกีบ แล้วก็มีการแบนเงินบาทด้วยนะคะ แต่ไฉนเลยตอนนี้กลายเป็นคนลาวกลับมาใช้เงินบาทซะเอง ในบอกว่าร้านค้าในลาวเนี่ยจะมีการรณรงค์ว่าถ้าเกิดร้านไหนไม่รับเงินกีบแล้วก็จะต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนและที่สำคัญคนลาวจะไม่รับเงินบาทไทยอีกเป็นอันขาด แต่แล้วในปัจจุบันนี้ค่ะ คนลาวที่ขายของอยู่ก็กลับรับแต่เงินบาทอย่างเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะสื่อทั่วโลกได้มีการจับตาสปป.ลาวที่ปัจจุบันนี้มีโครงการก่อสร้างโรงแรมหรูในกรุงเวียงจันทร์แต่ว่าล่าสุดสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของสปป.ลาวยิ่งเลวร้ายมากขึ้นทุกทีค่ะ เพราะว่าตอนนี้หนี้สินต่างประเทศเรียกว่าเพิ่มขึ้นเป็นภูเขาเลย แล้วก็ทำลายค่าเงินกีบจนแทบจะไม่เหลือค่าเลย ขณะที่ภายในสปป.ลาวเองนั้น คนลาวส่วนใหญ่เรียกว่าหมดทางออก แล้วก็พึ่งพาวิถีเดิม โดยหลายๆคนได้เข้าไปล่าสัตว์เพื่อประทังชีพกันแล้ว โดยเศรษฐกิจของลาวตอนนี้มีปัญหามากๆ ซึ่งจริงๆไม่ได้มีแค่ปีนี้นะคะเพราะว่าลาวต้องประสบปัญหาเศรษฐกิจตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็มีการซ้ำเติมด้วยปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทำให้ราคาสินค้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะในหมวดอาหาร เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกว่าความสามารถของทางการลาวที่จะยับยั้งการอ่อนค่าของเงินกีบเนี่ยแทบจะไม่มีประสิทธิภาพเลย โดยมีข้อมูลที่ได้เปิดเผยออกมาจากธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือว่า เอ ดี บี ค่ะได้ออกมาย้ำเตือนนะคะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่อัตราเงินเฟ้อในสปป.ลาวพุ่งขึ้นไปสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าสำหรับปีนี้ซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังไม่มีแววเลยว่าอัตราเงินเฟ้อในสปป.ลาวนั้นจะหยุดชะงักหรือว่าชะลอตัวลงนอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อยังมีอัตราที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งคาดว่าจะแตะระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภายใต้ภาวะเงินเฟ้อนี้ ผู้ที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือคนลาว เพราะว่านอกจากราคาสินค้าที่จำเป็นจะเพิ่มสูงขึ้นแล้ว สินค้าต่างๆก็ได้มีการทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยมีการรายงานเปิดเผยถึงผลสำรวจเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจในสปป.ลาว ที่ธนาคารโลกหรือว่า World Bank ได้จัดทำขึ้นสำหรับปี สองพั พันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ โดยมีการเปิดเผยว่าจำนวนครัวเรือนเป็นจำนวนมากในลาวนั้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่ตกอยู่ในสภาพที่ไม่มีกิน จำเป็นต้องเข้าป่าไปล่าสัตว์ เพื่อหาอาหารประทังชีวิต ในขณะที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจในสปป.ลาวหลายอย่างก็ชะลอตัวลง จนบางกิจกรรมนั้นแทบจะหยุดชะงักไปแล้ว ยกตัวอย่างตลาดเช้าในกรุงเวียงจันทร์ที่เคยรุ่งเรือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนลาวส่วนใหญ่นิยมเดินทางมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของแหวนกำไลหรือว่าพวกของขวัญต่างๆ และของฝากสำหรับช่วงวาระที่สำคัญสำคัญ บรรยากาศการซื้อขายในปัจจุบันนี้เงียบเหงาเป็นอย่างมาก คนที่เคยซื้อทองตอนนี้ก็นำทองออกมาขายเพื่อนำไปประทังชีวิต หากย้อนกลับไปในช่วงประมาณ สาม ทศวรรษที่ผ่านมา เศรษฐกิจของสปป.ลาวนั้นได้ขยายตัวต่อเนื่องมาโดยตลอด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ยังถือว่าเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในเอเชีย โดยทางด้าน เอ ดี บี ค่ะออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้สปป.ลาวเป็นประเทศที่สภาพพื้นที่ไม่ค่อยจะเอื้อต่อสภาพการขนส่งทางบก ซึ่งนั่นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การคมนาคมขนส่งนั้นมีจำกัด และเศรษฐกิจของสปป.ลาว มักจะพึ่งพาแรงงานค่าจ้างขั้นต่ำเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่คนลาวเป็นแรงงานในภาคเกษตรกรรม โดย เอ ดี บี ได้เปิดเผยนะบอกว่ามีคนลาวตกอยู่ในสภาพทุพโภชนาการมากถึงหนึ่งในสาม ทำให้คนลาวส่วนใหญ่ค่ะไม่ค่อยเติบโตนักและเยาวชนก็มีตัวเล็ก เนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีอัตราส่วนทุพโภชนาการที่สูงที่สุดในโลก โดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ทางการลาวก็ได้พยายามจะพัฒนาประเทศ โดยอาศัยเงินกู้จากประเทศจีนนั่นเอง โดยมีการกู้เงินเป็นมูลค่าสูงกว่า หกพัน ล้านดอลลาร์ สำหรับการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง และมีการก่อสร้างเขื่อนสำหรับใช้เป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำ โดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนแต่ว่าปัญหาของเราก็คือโครงการพัฒนาต่างๆ ไม่สามารถก่อให้เกิดรายได้สูงตามที่คิดเอาไว้ค่ะ ยิ่งพัฒนาก็ยิ่งมีหนี้เพิ่มขึ้น โดยรายงานของธนาคารโลกล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มีการเปิดเผยตัวเลขหนี้สินต่างประเทศของสปป.ลาว ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นประมาณ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไปแล้ว ซึ่งเรียกว่าหนี้ของลาวสูงอยู่ในระดับที่โครงสร้างทางเศรษฐกิจของลาวนั้นไม่สามารถที่จะรับได้อีกต่อไป โดยเงินที่ลาวจำเป็นจะต้องนำไปใช้ในการชำระหนี้กลับกลายทำให้ตอนนี้สปป.ลาวมีสภาวะเงินเฟ้อที่ย่ำแย่มากขึ้นกว่าเดิม ปัญหาของค่าเงินกีบที่อ่อนค่าก็ยิ่งอ่อนตัวหนักลงไปอีก อัตราแลกเปลี่ยนเงินกีบเทียบกับเงินสกุลดอลลาร์ เรียกว่ามูลค่านั้นหายไปครึ่งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง และยังลดลงอีกเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพัน ยี่สิบสี่ ซึ่งการที่ค่าเงินกีบนั้นยิ่งต่ำลง คาดว่าจะทำให้ราคาสินค้านั้นจะต้องเพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าสินค้าที่ขายในลาวส่วนใหญ่เป็นการนำเข้า เมื่อต้นทุนเพิ่มก็กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยกดดัน ที่ทำให้ผู้บริโภคในลาวนั้นจะไม่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้เหมือนเดิม แล้วก็บีบตัวให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในสปป.ลาวช้าลงจนแทบจะหยุดชะงัก โดยมีการคาดกันนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ และอีกไม่นานในอนาคต ลาวน่าจะจำเป็นที่จะต้องใช้เงินสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สำหรับการชำระดอกเบี้ยเงินกู้ และหลังจากนั้นต่อไปอีก สาม ปี ลาวก็จำเป็นจะต้องชำระดอกเบี้ยอีก อย่างน้อยปีละ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งสถานการณ์เช่นนี้ก็จะทำให้ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ ยิ่งหดหายไปอีกเป็นจำนวนมหาศาล และจะมีผลต่อค่าเงินกีบมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ชะตากรรมของลาวบอกว่าขึ้นอยู่กับความกรุณาปราณีของจีนเท่านั้น โดยแผนการรัดเข็มขัดของทางการลาว เพื่อที่จะชะลออัตราเงินเฟ้อให้อยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ คิดว่าไม่น่าจะสามารถเป็นไปได้อย่างแน่นอน และนอกจากนี้ปัญหาทางเศรษฐกิจของลาวก็ไม่สามารถจะแก้อะไรได้ในช่วงเวลาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน หากไม่มีการปรับโครงสร้างหนี้อย่างจริงจังโดยในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการออกข่าวไปแล้วว่าธนาคารของประเทศไทยหลายธนาคารนะคะเริ่มมีการปิดกิจการแล้วก็ปิดสาขาอยู่ในประเทศลาว โดยตอนนั้นค่ะก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่านี่คือหนึ่งในสัญญาณอันตรายว่าเศรษฐกิจของสปป.ลาวกำลังจะย่ำแย่ และนำไปสู่การเป็นประเทศที่ผิดนัดชำระหนี้ และดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นประเทศที่ต้องล้มละลายเหมือนกับศรีลังกาก็ได้ซึ่งปัญหาหนักของค่าเงินกีบลาวนั้นก่อนหน้านี้ก็คือมีประเด็นในเรื่องของลาว มีเงินไม่พอที่จะซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ ซึ่งในปีที่ผ่านมาตัวเลขทางเศรษฐกิจของลาวนั้น เรียกว่าน่าเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยตัวเลขทางเศรษฐกิจของลาวนั้นเปิดเผยออกมา เรียกว่าแย่ลงกว่าทุกๆปีในทุกๆมิติ และปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะดีขึ้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้สปป.ลาวน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาเศรษฐกิจ ค่าเงินกีบนั้นตกต่ำอย่างมาก แต่ก็แปลก คนลาวพยายามจะมีปัญหากับคนไทย แล้วก็บอกว่ามีการแบนเงินบาท คนไทยที่มาในลาวถ้าไม่ใช้เงินกีบก็คือจะไม่รับเลย และคนลาวก็จะไม่มีการใช้เงินบาทอย่างแน่นอน ใครใช้เงินบาทถือว่าเป็นคนขายชาติ แต่ตอนนี้สิขนาดในลาวเอง ก็ไม่รับเงินกีบรับเป็นเงินบาทอย่างเดียว ใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ